สวัสด
สวัสีดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับช่อง Plearnza กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะอยู่ในเกม Tom and Jerry Chase นั่นเอง เย้ ซึ่งวันนี้นะคะมาร่วมกันครอบครัวเลยนะคะก็จะมี พ่อ พ่อเอกแม่ซีวินแล้วก็หนูนั่นเอ
ได
ง
้
เรามา เริ่มเกมกันเลยดีกว่าค่ะ มา
มา
พร้อม
กดเลย
ว้าว
แล้วพ่อกดอะไรต่อ
กดยืนยัน
เย้
มา
ใช่
จะสอนไปด้วยในตัว
แล้วก็เลือกตัวละครเลย
อืม
เดี๋ยวหนูจะเป็นโรบินฮูดนั่นเอง
วินมี วินมีแต่ หมูชีเปลือยที่ ไม่อยากจะเป็น
พ่อเลือกไม่ได้เหรอพ่อเป็นตัวนี้เหรอ
มา
อ๋อ
เลือกเลยนะเออตัวนี้ดีแล้วอะ
โอเค
แม่เลือกได้ไหม
กดตรงนี้ อ่ะ เลือกได้หนึ่งตัวจะเอาตัวไหน
เออพี่วันยังไม่
สองตัวแม่เอาตัวไหน กดกด enter ก่อน
มันตัวนี้ก็ได้เหรอ
สมมติเอาตัวนี้ใช่ไหมกด enter มากันแล้ว
เจอรี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
Tom and Jerry โหโห
โอ้ยแบบนี
map นี้
้ ยังสวย
ดีไหม
สวยมาก
แม่อยู่ไหน
น้อง
ระวังแมวกันด้วยนะคะทุกคน
แล้วก็นี่คือซ้ายขวา
หนูไม่ชินกับนี้เลยอะหนูไม่ชินกับ
กระโดด
map อะ
แล้วก็
หวัดดี
ยังไงโอเค
อ้าแมวแมว
ก็เดินได้ตามสบาย
มายังไงอะ
ไม่คุ้นแมปเลยนะ
โอ้โหเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้กับดักแมว
เอาลงยังไงพ่อลงยังไงอืม
ว้าย ไม่ชินกับ map เลยทุกคน
ไม่มีหมาด้วย
ห้ามห้ามโดนมันครับ
มีหมาอย่าอย่าใกล้อย่าใกล้อย่าใกล้เดี๋ยวหมามันพัง โอ้ยไม่ชินเลย กลัว
อ๋อแมวตามมา
ฮะหนูช่วย
วินจะพังประตูให้หมดเพื่อให้มัน
ตายไปแล้วเหรอ
วิ่งง่ายๆนะ
ไม่ไม่ตาย
พี่เบิร์นวินจะพังประตูทุกอันให้
แม่อยู่ไหนเนี่ย
มันเออให้เราวิ่งกันง่ายๆนะ
หนูต้องหนีแมว
แม่อยู่ไหนเนี่ยแม่หาตัวเองไม่เจอ
ไม่ไม่แม่
ข้างบนมันมีรถอะไรก็ไม่รู้อะ
อันนี้คือพอแม่โดนทำลายแล้วใช่ไหมคะ แม่
อ่า
ก็จะไปดูคนอื่น มุมมองคนอื่น อ่ะ เสร็จแล้ว
อ๋อ
แม่ก็
แบตหมด
ตรงนี้แม่ก็เข้าประตูได้
โอ้ no
อืม
อ้าแมว
แล้วแม่อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ ไม่ชินกับแมปเลย โอ้ไม่นะ ไปแล้ววิ่
โอ้โห ตรงนี้ได้ไงเนี่ยมันอยู่แถวไหน
อ้าวใครเล่นอยู่แถวนี้อ๋อนก
เฮ้ยหมา
หมาอย่าใกล้อย่าใกล้เดี๋ยวมันทุบเดี๋ยวมันทุบ
ไปโดน ไปโดนหมา
วินเห็นวินเอ้ยเห็นแม่เห็นแม่
เข้าเข้ารูยังไงนะ
แม่เข้าไม่ได้ค่ะแม่
อ๋อ
มาเอาดิ
วินวินโดนไล่อยู่เหรอ
เอาดิ เอาดิแมว เอาดิโดดข้ามหัวกันเอาดิ
วินโดนไล่อยู่เหรอ วินโดนไล่อยู่เหรอ
เออ ใช่ แต่ตอนนี้วินจู
ถูกไหมว่าต้องดันชีสลงรู
แล้วก็ไปหา cheese ใช่ไหม
ใช่ใช่ วินวินใช้ท่าที่โมเดลที่เพื่อนผมให้ใช้ ในการเล่นตรงนี้
อันน่า
นี่
ไหลไปเป็นสเก็ตบอร์ดเอือ
อ้ายแมว
นี่วินจูอย่างเก่งขอบอก
โอ้โห
รู้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เล่นพี่เล่นพี่จูกับแมวเอง
ไม่ใช่
ไอ้จ๋าจ๋าจ๋า ตกบันได ไอ้จ๋าจ๋าจ๋ามาดิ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 อ่ะ
ชีสอยู่ไหนอะ
มาดิแน่จริงมาดิขึ้นมาบนนี้เลย
พี่ พี่เบิร์นทุกคนวินจะ พังประตูทุกอันให้มันวิ่งสบายขึ้นนะ
เดี๋ยวพี่จุกกับแมวให้ทุกคนอย่ามาตรงบันไดนะ
อ๋อแล้วแล้วชีสนี่เราต้องไปไหนเนี่ย
ต้องดันชีส กด
อืม
ขนชีสได้อะค่ะต้อง skill ชีส
เย็บ
อาจารย์อาจารย์โจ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 อาจารย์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 เอือ ตก
อ้าว
อันนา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 
แล้วชีสอยู่ไหน
อันนาอันนาตอนนี้นะคะถ้าดูจาก minimap
มันมีชีสอยู่ในมือแล้วแต่ว่าหา รู ดันชีสไม่เจอ
คือขนชีสแล้วใช่ไหม
เออ
ขนชีสแล้วก็ลองหาดูดันชีสเสร็จแล้วมันก็จะมีปุ่มให้วางอะค่ะ นะอันจะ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 ตอนนี้เรากำลังจูกับแมวอยู่นะคะจูหลบหนีหลบหนีหลบหนี
อยู่ตรงไหนอะ
อืมเดี๋ยวเราพาทุกคนมาดู skill ก่อนดีกว่า เออปิดก่อน
นี่ไงชีส
มันจะมีปุ่มให้ดันนะคะ
แล้วไง ดันไปไหนอะโอ้ยโดนชีสทับมึนเลย
skill ของเราเนี่ยทุกคนมันจะมีปล่อย parachute ขึ้นมา
อืมแล้วรูอยู่ไหนอะเอาเอา
นะคะปล่อย parachute
ขน
คือ
นะคะ
ชีสมาแล้วขนไปไหน
อะไรเป็นชี
เนี่ยมันจะเป็นแบบกลางร่มเสร็จแล้วอีกอันนึงก็คือ
ต่อ เอาขนชีสไปเข้ารูเหรอ
จะเพิ่มเลือดนะคะอุ้ยแม่ตก
อ้าว
<laughs> แม่ตามหนูมาก่อน
อ้าว อ้าวเขาใครขโมยชีสไป
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ้าว วินดันเป็ดลงไปอ่ะ
อ่ะเหรอ
เออจริงวินดันเป็ด
แมวมาแมวมาแมวมาทุกคนแมวมา
ดันชีสเข้าไป ดันชีส
ดื่มดื่มดื่มยาก่อนดื่มยาก่อนอันน่าดื่มยาดื่มยา
เอ็มยาแล้วไงอะ
เดี๋ยวหนูดื่มยาก่อน
อ่ะอ่ะ
ทำแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นเราต้องชกแมว ต้องชกแมว ตามมาแม่หลบไปเดี๋ยวหนูชกแมวให้
อ้า
นี่แน่
เฮ้ย
ว้าเป็นตัวใหญ่ คือถ้าสมมุติเรากินนะคะมันจะสามารถทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแล้วเราก็สามารถชกแมวได้นั่นเอง
โอ้ยหนัก
แมวมันนี่เลยมันนี่เลยมาอ้าว
เอาไงนี่ดันเข้าดันเข้าไปในในรูนี่เหรอ
เอือ ไปแล้วดีแล้วยาหมดฤทธิ์
อ้าวเร็วดัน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 เข้ารู
ปิ้ว
เดี๋ยวดูจุกกับแมวให้เอง
ดันไม่ไป
นู้นนี้
ดัน
พุ่งฉันเลย นี่พุ่ง
ดันชี
วินวินอย่ามาฝั่งไอพ่ออย่ามาฝั่งนั้น
ข้อนี้
ตอนนี้กำลังสับสนอยู่ว่าใครพ่อใครแม่
เย้แล้วไงต่ออ่ะ
ไปเอาชีสอันอื่นนะคะ
อ่าแล้วไง
พ่ออย่ามาตรงนี้แมว
ทุกคนเดี๋ยววินจะพยายามพังประตูให้
อ้าว
มันวิ่ง
อ้าว
ดี
ใคร
อุตส่าห์
นี่ใครพ่อเหรอ
จะมาเอาดันชีส
แล้วขนชีสไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่อย่าอย่าเอาเจาะจุ๊บจะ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 
เอามาเข้ารูนี้นะอ้า
น่าปิดประตู หมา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  หมาทำแมวให้หน่อยหมาทำแมวให้หน่อยหมาไล่แมวให้หน่อยอ้าวหมาไม่ไล่ไปแล้ว
กินยังไงอะกินยังไง
เอาไม่ หมา
เกิดอะไรขึ้นวิน
หมา
อันน่ะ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 เล่นสเก็ตบอร์ดเปล่า
ขออนุญาตเปิดเสียงแป๊บนึงนะครับ
อ้าวช่วยด้วย
ไม่โดนจับเหรอ
โดนหมาทำร้ายร่างกาย
โดนหมาทำเหรอจ้าจ้าจ้าควรหมาจ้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 า
ได้ชีสแล้ว
เอ้ยสวัสดีพ่อสวัสดีพ่อ
อ้าวดันเข้ารู
พ่อเอาชิ้นมาไว้ตรงนี้ช่วยกัน
อาจ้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 าจูกับแมว
เอาช่วยกันช่วยกันนี่แม่นะไม่ใช่พ่อ
อืม
อันน่ะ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 โดนโดน
ไม่ใช่ครับพ่อมาดันชิดกับผม
เดี๋ยวเราปลุกหมาก่อน
นี่ใครดัน
อ๋อน้อง
เอือ
อยู่กับแม่เนี่ย
วินพี่โดนจับนะ
แป๊บนึง
โดนจับอยู่ไม่นะ
พ่อพ่อกับพ่อกับแม่ดันชิดไปเลยเดี๋ยวจะไปช่วยพ่อ
เรานะคะจะ กดตรงนี้นะทุกคนเพื่อ ในการดิ้นออกนั่น้เอง
โอ ยโดนกับดักเอาหมามา
อืม
เอาอีกแล้วโอ้ยมันโยนฉันออกนอกบ้าน
วินเห็นใช่ไหมว่าพี่โดนจับอยู่ตรงไหน
แม่ แม่ฮะตามมันมา
พ่อ
อ้าว
ช่วยหนูหน่อย
แม่ตามมันมา
นี่อยู่ไหนอะ
วินช่วยพี่หน่อยพี่อยู
มันอยู่นี่
่
ไหนกระโดดหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะ
เนี่ย ข้างหลังแม่เนี่ยแม่มันกระโดด
อ๋อเป็นชีเปลือยเหรอ
ตามฉันมา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย พ่อพ่อเดินมาฝั่งตรงข้ามอะค่ะ
เฮ้ย เรามากระโดดตรงนี้กันดีกว่าแม่
วินวินพี่จะโดนพี่โดนจับอยู่
เฮ้ยแม่ตามมันมา เราต้องไปช่วยพี่เพลินก่อน
กินเค้กกันได้ไหม
ได้ค่ะกินก่อนได้เลยวินมาช่วยพี่ก่อน
ไม่กระตุก
ตักตักตักตุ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 ก
แล้ว
ตักตุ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 กโอเค
โอ้ no
แม่
ช่วย
เนี่ยได้ไงเนี่ย
ฉันด้วยช่วยด้วย
ทำไมกระตุก
ช่วยฉันด้วยช่วยด้วย
กินเค้กแล้วเธอ
พ่อพ่ออยู่ห้องข้างๆอะค่ะ
กินเค้กแล้วเธอเร็ว
เดินมาฝั่งนี้เดินมาฝั่งนั้นเดินมาฝั่งนี้
ไม่ไปว่าจะไปเอาชีส
พ่อมาช่วยหนูก่อน เราต้องยื้อชีวิตตัวเองไว้ให้ได้ ไม่มีใครมาช่วยเลย
ไหนไหน
กำลังไปช่วยแต่ขอเคลียร์พื้นที่
ไม่ต้องเคลียร์แล้ว
มันอยู่ไหนกันเนี่ย
สามสิบวิ มาให้ทันแล้วกัน
อ๋ออ๋อ
ทันอยู่ทันอยู่ ทำไมเกมนี้มันวิ่งช้าจังจริง
<laughs> มันไม่ช้าหรอก ตรงนี้นะคะ
กระเป๋าห้าม
เรานะคะสามารถข้างบน
กระเป๋าห้าม
อ้าววินขอบคุณมาก ยังไม่มีเวลาพูดยังไม่มีเวลาพูดนี้ก่อน จุเก่งไม่เป็นไรหรอก จุเก่ง
โอ้ยโดนที่รีบ
อายะอาจูอาจาอาจาจูอาจาอาจูจ่าอาจูจ่าอาจูจ่า
แล้วแม่ควรจะต้องไปไหนอ๋อยังมี cheese อีกนะ
พ่อระวังนะ
นี่มันหายตัวไม่มีใครเห็น
วินหายตัวไปไหน
เอ้ยมาตี แมวนายเป็นไงบ้างวันนี้
มานี่หน่อยสิ
นายเป็นไงบ้างวันนี้
เฮ้ยนกอยู่ห้องนอนโอเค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 
แมวนายเป็นไงบ้างแมว
แมวแมวอยู่ห้องกินข้าว
นายเป็นไงบ้างแมว นายเป็นไงบ้างแมว
ตอนนี้
มาทักทายกันหน่อยดิโอ้ไปแล้ว
วินล่องหนนะคะแมวเลยไม่เห็นนะ
เฮ้ย อ๋อเฮ้ย
อืม
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย หนูมีกระเป๋าที่จะสามารถเปิดได้แต่ตอนนี้
วินหายแล้ว
โอ้ยเจอคน
มีคนด้วยเหรอ
หนี
ทุกคนหนูโดนจับอีกแล้ว
ไหน
เลือดหนูน้อย
มีคนเหรอลูก
หนีครับ
คนก็จะทำร้ายเราเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
เขาจะตีเรา
ให้เราล้ม
ได้
เอ้ามีหมาดักมีหมาดักแมว
อืม
เราต้องหนีให้ทัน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 สุดยอดมาก
ข้างบนน่ะแม่ข้างบนน่ะ
สุดยอดหนีก่อนละกัน
แม่ครับ
ครับ
แม่ช่วย
ฉันหนีก่อนละกัน
ให้ช่วยลงมาหน่อย
หนีก่อนละกัน
เนาะ
ให้ลง
ให้แม่ลงไปเหรอ
หนีก่อนละกัน
แม่วินอยู่นี่มันเป็นหนูชีเปลือย
ไหนอะมันอยู่ไหน
ดิฉันอยู่ห้อง
อะ
นี่
อ๋ออ่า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 
รับแขก
ให้ตามมันมา
แล้วใครขนชีส
แม่
หนูอยู่ห้องรับแขก
วินอยู่นี่
อ่ะอ่ะ
หนูอยู่ห้องรับแขกนะคะ
ตามมันมา
อ่าอ่าอ่า
ห้องรับแขกโดนจับอยู่ด้วย
แล้วทำไงเอาไป
นี่กดตรงนี้
วินมาช่วยพี่ใน
อ๋อ
ดันชีสเร็ว
ห้องรับแขกหน่อย
ดันชีส
อาดาน
โอ้โหแมวดูแมววางกับดักซะเยอะเชีย
เอ๊ะ
โอเคนะก็ตามพวกผมมา ตามพวกผมมา
นั่นใครบ้างอะ
ตามพวกผม พี่จะตายแล้วนะเอือจะตายแล้วนะ อยู่ห้องรับแขก
เอ้ยเราต้องไปช่วยพี่เฟิร์น
รีบเจาะรูวิ่งเพื่อวิ่งหนี
เราต้องเราต้องรีบไปช่วยพี่เฟิร์นด่วนๆ
เจาะรูอะไร
ช่วยฉันด้วยวินวินข้างล่างอ่ะพี่อยู่ข้าง
ให้ตามวินไปใช่ไหม
ไหน
บนวินอ่ะพี่อยู่ข้างบนวิน
หมามา
ไหนมา
พี่อยู่ข้างบนวินอ่ะพี่อยู่ข้างบนวินเอือพี่
เราโดนจับ อุ้ย
ไม่อยู่
ตายแล้ว เย้
อยู่นอกห้อง
ตอนนี้นะคะเรานะคะจะทำการดูท่านผู้ชมทุกคน
อืม
ไม่ใช่
แล้วไงต่ออ่ะอ้าวอ้าวอ้าวหนูหนู
อืมไหน
คุณจะลองโยนจานใส่เจ้า
เขาบอกให้เราเจาะรูเพื่อวิ่งหนี
นี่นะคะอันนี้คือมุมมองของพ่อนะอันนี้คือมุมมองของแม่
นี่ เอ้ย
จอดรูตรงไหนอ่ะ
นี่เนี่ย
เออ
เฮ้ยหมามันตื่นแล้วเอ้ย
เจาะรูยังไง
แม่คะแม่เห็นนกข้างบนไหม
อ้ว
มาจับนี่น้อง
แม่แม่เห็นนกข้างบนไหมเมื่อกี้
แข็ง
อ่าพยายามตามนกไปนกมันจะทิ้งของดีให้เราอะค่ะ
อ๋อแล้วนกมัน ไปไหน
แม่ระวังแมวนะ อ้าววินวินเหลือไว้ให้แม่หน่อย
เหลืออะไร
วางวาง
วินวินเป็น strongest man
วินวินไปตีนเนาะ
strongest man
ไปไปตีเลย อันนี้อันนี้คือตรงนั้นคือ
ไป strong รู้แล้ว
ตีมหนู ตีแมวเลยวินตีแมวเลย
strongest แมว strongest strongest
เอือ
เอาจะโยนจานยัง
man
ไง
I am strongest man
กดพี หลังจากนี้นะคะจะเป็นคลิปฝั่งมุมมองของแม่นะคะ นี่แล้ว
<laughs>
วิฮี
อ้าวพี่เฟิร์นตายไปแล้วเหรอ
ตายไปแล้ว
อ้าว
วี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 
เฮ้ย
ตอนนี้นะคะเหมือน
ไม่มีใครช่วยพังประตูเลยเหรอ
แม่เนี่ยกำลัง
เฮ้ย
กำลังใช้สมาธิ
โอ้ยตาย
โอ้ย
จะตายอยู่เลย
แม่เจอหมา ตอนนี้อยู่ไหนกันเลย
ประตูใกล้พังแล้ว ทุกคน
ฮัลโหล
เราต้องพังประตู
โอเคนะคะเหมือน ตอนนี้เนี่ยหมาเนี่ยกำลังจะหลับอยู่เราก็ต้องพังประตูพังประตูเสร็จแล้ว ทุกคนเข้าเลย ทุกคนเข้าแล้ววู้ฮู้
เข้า ชนะ
ชนะ
แต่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 
และแล้วน้องหนูก็ชนะ
โอ้ยสามศูนย์เลย
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บ